โอเคโอเคนึกออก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 เอามีคนงงมีคนงงมีคนงง
ตอนนี้ทุกคนดูแปลกหมดเลยตอนนี้ทุกคนดูแปลกหมดเลย
ค่อนข้างเหงา เปล่าเปลี่ยวเพราะต้องอยู่คนเดียวจากบ้านมาไกลอ่ะเดินทางก็นานด้วย
หรือนี่หรือนี่หรือนี่ คนไหน คือมืออาชีพ
สวัสดีครับและนี่คือออฟฟิศซิ่งครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม Spyfall ครับนายเองก็เป็นได้นะสายลับอ่ะ ไปชมกันเลย
การในการ Spyfall ผู้เล่นทุกคนจะได้รับสลากปริศนาคนละหนึ่งใบ ซึ่งในสลากใบนั้นจะมีข้อมูลสถานที่และบทบาทของตัวเอง เช่น สถานที่ริมชายหาดบทบาทนักท่องเที่ยว ส่วนคนที่เป็น spy นั้นจะไม่ได้รับข้อมูลนี้ ผู้เล่นที่เป็น spy จะต้องสืบหาเบาะแสต่างๆ เพื่อรู้ให้ได้ว่าผู้เล่นคนอื่นๆนั้นอยู่สถานที่ไหน โดยการสังเกตจากการถามคำถามหรือตอบคำถามจากผู้เล่นคนอื่น เมื่อเริ่มเกมทำการจับเวลา สิบ นาที ให้เริ่มจากการถามใครก่อนก็ได้ หลังจากตอบคำถามเสร็จ ผู้ที่ตอบคำถามนั้นจะต้องถามคนอื่นต่อไป เมื่อครบ สิบ นาที ให้ผู้เล่นทุกคนทำการเลือกโหวตว่าใครคือ spy หากคนนั้นคือ spy ฝ่ายผู้เล่นจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าโหวตแล้วคนนั้นไม่ใช่ spy ฝ่าย spy ก็จะเป็นผู้ชนะ หลังจากนั้นให้ spy ลองทายสถานที่จากข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาว่าสถานที่นี้คือที่ไหน หลังจากทายเสร็จแล้วให้ผู้เล่นที่เหลือเฉลยบทบาทตัวเองพร้อมทั้งสถานที่จริง ๆ
ขนลุกละ
จัด
ว้าว
โหดจัด
เสี่ยวเกินบอกเลย
อย่างยาว ตอมดูเงียบๆนะ
ว่างเปล่าหรือเปล่าจริงๆอะ
ว่างเปล่าจริงเนี่ย
ติดกระดาษเปล่าถามนัดเลย
เชิญ
สถานที่ที่คุณอยู่นี่หนาวไหม
อืมเรียกว่าที่หนาวที่สุดในโลก
เฮ้ยเหรอ
อืม
เอาแล้ว
ใช่ป่ะ แปลกแปลก
แปลกแปลกแปลก
แปลกแปลก
ผมถามคุณน้ำสถานที่ที่คุณอยู่เนี่ยสว่างไหม
โอ้โหมืดที่สุดในโลก
เอาที่เดียวกัน
นี่ถามพี่แม็กซ์ดีกว่ามีแบบ ฝนตกไหม
คิดว่า เอ๊ะ เอ๊ะไม่รู้วะ
นานกินนาน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นก็ปั่นนะ
ไม่มีแล้วกันตอบว่าไม่มีแล้วกัน
อ่า
ฉันตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเก็บความลับนี้ไว้ได้นานเท่าไหร่
ถามอิดแล้วกัน สถานที่ที่อิดอยู่เนี่ยอิดมากี่โมง
หนูมาไม่ค่อยเป็นเวลาว่ะ
อ๋อโอเคเวลาเป็นเวลาเนาะ
เออแบบมันมันระบุไม่ได้ชัดเจนอะว่าวันหนึ่งมาตอนไหนอะไร
อ๋อ
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
ถามพี่อะตอม
ครับผม
ในโลหน้าที่ที่พี่ทำเนี่ย มันสำคัญยังไงกับสถานที่นี้
สำคัญพี่เป็นคนทำให้สิ่งนี้ขยับเขยื้อนได้
เออเอออ่ะอ่ะ
แปลกเกิน
ไม่เป็น
ตอนนี้ทุกคนดูแปลกหมดเลยตอนนี้ทุกคนดูแปลกหมดเลย
เฮ้ยถามส้มโอถามส้มโอ
เออพี่โอไม่ตอบ
ถามพี่โอเนี่ยในหน้าที่พี่โอเนี่ยแบบว่ามีเพื่อนร่วมทีมไหมคนทำงานด้วย
ไม่มีเพื่อน อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
เหงาเหงาอยู่คนเดียวเหงาเหงาอยู่กับความเดียวดายแม้ว่าใครจะมองชู้แต่ฉันถามแม็กเลย แดดร้อนไหมที่นั่นน่ะ
ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นเฮ้ยไม่ได้ร้อนดิ
แปลกแปลก
ไม่มันก็ไม่
โอเค
ไม่ร้อนไหมมันไม่ร้อน
หลายดีแล้ว
ตั้งแต่อะไรนะ
แต่แต่กูอะร้อนกว่าแดด
เหงื่อแตกเลย
ตอนนี้กูเริ่มร้อนแล้วเหมือนกัน
ถามมันนะดีกว่า
ครับผม
ที่ที่มึงอยู่เนี่ย
คิดอยู่เลย
บ่อยอะ เราเร็วบ่อย
หรือจะถามอะไรวะ
คุณดีฟไปหรือเปล่า
มันมันใกล้อะไรบ้าง
ไม่ใกล้อะไรเลย ไกล
ไม่มีรถรถไฟฟ้ารถอะไรไม่มีเหรอ
ไม่มี
แอร์พอร์ตลิงก์ไง
ไม่มี ถามกลับอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
คุณอิดอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
คุณอิดสถานที่ที่คุณอยู่เนี่ย ปกติแล้วอ่ะคุณออกข้างนอกบ่อยไหม
ก็ที่บอกอะพอมันมาทำงานแบบไม่ได้เป็นเวลา มันก็มีไปข้างนอกบ้างเข้ามาข้างในบ้าง
อ่า
ได้อยู่
อุ้ยถ้าถามเป็นแม็กแล้วก็
พี่แม็ก
อ้าว
เอาพี่แม็กหน้าที่ที่พี่ทำเนี่ยพี่ทำงานเป็นเวลาไหมเขาถามไปเลย
ถือว่าไม่เป็นแล้วกัน เพราะว่า แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่จะเกิด
แล้วแต่มันจะตอบ
เอ๊ะแปลกอะเนี่ย
ใครไม่รู้สุด
สองถามสองถาม
ที่ไม่ใช่กูเนี่ย
กูไม่รู้สึกแล้วตอนนี้
ถามน้ำดีกว่า
เนี่ยเราเรากินมากเกินนะ
เฮ้ยกำลังจะแบบเฮ้ยคำถามอะไรที่มันจะแบบบีบได้บ้าง
Five hour
Hour later.
คำถามอะไรที่มันจะแบบบีบได้บ้าง สิ่งที่น้ำเป็นอยู่เนี่ย มันสร้างอะไรอย่างเงี้ยให้กับ
อันนี้คำถามชีวิตจริง
ผู้อื่นบ้างหรือเปล่า
อันนี้คำถามชีวิตจริงปะ
เฮ้ยน้ำว่าน้ำมีประโยชน์นะ นี่พูดจริงบุคคลสำคัญ ที่ทำให้เราเป็นเราในทุกวัน
โอ้โห
ซึ่งเป็นอดัมกับอีฟนั่นเอง
งั้นกูเลิกกันนะต้น
อาถามถามพี่โอ
ว่า
ได้
สถานที่เนี้ยพี่แบบเหงาไหม
เฮ้ยมันถามไปแล้วเลย
ค่อนข้างเหงาเปล่าเปลี่ยวเพราะต้องอยู่คนเดียวจากบ้านมาไกลอ่ะเดินทางก็นานด้วย
ไม่หรือว่าอย่างนั้นวะ จริง
เราอะเรา
ปั่นก็ได้ปั่นก็ได้
ไม่ใช่จริง
ยังจะยัดเยียดให้กูอีก
โหวตโหวตโหวต
ต้องคุยต้องคุยกันก่อน
ก่อนไหม
ทุกคนตอบเหมือนรู้เลยมีกูคนเดียวที่ตอบเหมือนไม่รู้มีกูคนเดียวที่ตอบเหมือนไม่รู้ ไม่แต่ว่าคำถามมันไม่ตรงกูขนาดนั้นกูก็เลยตอบแบบว่า
มันตรงจริงๆแต่คือเหมือนเหมือนมึงอาจจะแบบไม่รู้ถ้ามึงไม่ได้เป็นอ่ะก็แบบอาจจะแบบปั่นจนทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเป็น
อาจจะตอบกลางไปหน่อยหรือเปล่า
แต่กูไม่ได้เป็นแต่กูไม่ได้เป็น
มีใครตอบอะไรที่เราน่าสงสัยบ้าง
ไม่นะคือทุกคนตอบชัดแบบทุกคนตอบชัด
เออใช่
ชัดมาก
ตอบชัดจนงงแล้วว่าได้
ยกเป็นพี่อ่ะ
ไม่
สงสัยพี่แม็กซ์ตรงไหน
โอ้ทุกตรง
ทุกตรง
เฮ้ยตรงไหนตรงไหน
คือแบบ
ไม่มี
ดีเลย์แบบระดับสิบวิอ่ะ
คิดว่า กลัวระหว่างแบบเฮ้ยถ้าถามไปมันจะเปิดเผย
เฉลยไหม
ถามไปแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรกลับมาไหม
เยอะเยอะเกินเยอะเกิน
โหวตเลยค่ะว่าคิดว่าใครคือ
ไม่เหลืออาจจะไม่ใช่แม็กว่ะ
อันนับไหมหรือไง
เฮ้ยผมขอผมผมว่าถ้าถ้าจะโหวตผมเนี่ยคำถามไหนที่ดูพี่รู้สุดจะได้แก้ตัวขอแก้ตัวตรงนี้ทีหนึ่ง
มีร้อนไหมฝนตกไหม
เออตอบเลยนะ
สถานที่อยู่อ่ะมันไม่ร้อน
แต่ข้างนอกร้อนเหรอ
แต่ตัวตัวผมมันร้อน
ทอดทอดทอด
ไก่ทอด
เอาเอาเอา
เฮ้ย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 เริ่มเริ่มแบบเริ่มไม่ใช่พี่แม็ก
ไก่ทอดวิเชีย
เออรู้ไก่ทอดหาดใหญ่ปะเนี่ย
แล้วฝนตกไหมอ่ะ
อันนี้ไม่เคยไม่เคยเห็น
ฝนไม่ตก
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เคยเห็นสถานที่ที่ตัวเองอยู่
เออเออน่าเออน่าจะไม่ตกใช่ เฮ้ย
เนียน
น่าจะไม่ตก
แต่เราต้องตอบแล้วคุณผู้ชม เราต้องตอบแล้ว
ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะแต่
ผมว่าไม่ใช่ผมว่าไม่ไม่ใช่หรอก
เออนะว่าพี่แม็กไม่ใช่แล้ว
ผมว่าคนอยู่ใช่อยู่ฝั่งนู้น
ได้
ไม่ใช่กูแน่นอนกูสำคัญมากในโลนี้
ใครก็สำคัญทุกคนเลย
ทุกคนสำคัญหมด
ผมว่าหนึ่งสองสามคนนั้น
รีบโบยนะ
แต่เราต้องตอบแล้วคุณผู้ชม
อ่ะเราต้องตอบ
สามสองหนึ่งโหวต
เฮ้ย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 
เฮ้ย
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 เสมอ
เฮ้ย
พี่แม็กไม่ใช่แล้วพี่แม็กตอบชัดมากนะ
พี่แม็กแก้ต่างไปเยอะแล้ว
ไม่ก็ให้
เออ
สงสัยอะไรก็แล้วให้อีกแก้ต่าง
งานไม่เป็นเวลานี่หมายถึงแบบยังไงอ่ะ
เข้าไม่เป็นเวลาง
านประเภทไหนแบบไหน
งานประเภทไหนแรงใช้แรงงานไหมหรืออะไร
เหมือนมันต้องดูแล มันก็เลยว่าไม่ได้ดูแลตลอดคือแบบมามาไปไป
งั้นคุณขยายความอันนี้ให้ผมหน่อยอยู่ที่โลเนี่ยคุณเดินออกไปข้างนอกบ่อยไหม
ไม่ได้เดินไปข้างนอกหมายถึงว่าแบบมันไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยแบบตลอดไปอ่ะ
ไม่แต่หมายถึงว่าผมถามว่าคุณเดินออกไปข้างนอกบ่อยไหม
อ๋อ ถ้าเขาไม่ได้เดินออกไป
ไม่ได้เดินเลย
ไม่ได้เดิน
โอเค โอเคโอเค
ไม่ห้องสาย
ได้ได้คำตอบที่ดีที่สุดไปแล้ว
ผมได้ผมได้คำตอบที่ผมพึงพอใจแล้ว
อยู่ในสามคนนั้นแน่นอน
โยนให้เขียว
กดอีกรอบหนึ่ง
มาหนึ่งสองสาม
หรือนี่หรือนี่หรือนี่ คนไหน คือมืออาชีพ
เฮ้ยไอ้เขียวไอ้เขียวมันเล่นลิ้นหรือเปล่า
เฮ้ย จริงแล้วคือตอม
เชื่อใจกูได้
งานที่
เฉลยเป็น spy เป็น spy ยากมากยากมาก
บอกแล้ว
ยากมาก
อะไรวะเนี่ยอะไร
เก่งมากเก่งมาก
ผมผม ขอบคุณคุณมากเลยที่ ย้อนกลับไปถามคุณไม่ได้ผมเลยมาถามนี่
ไม่แต่คือแต่คือมันต้องใช้สถานที่ใช่ป่ะซึ่งไม่ได้ข้อมูลเหี้ยอะไรเลย พูดจริงๆแบบไม่รู้แบบนึกภาพนึกภาพไม่ออกอะ
แต่คุณเก่งนะที่แบบว่าสามารถตอบได้เป็นคำชัดเจน
แต่แต่จริงๆพี่
คุณผู้ชมรู้ได้เลยว่าเขานี่
เข้าข้างนอกข้างในออกข้างนอกเข้าข้างใน
เรียบ
เหมือนมันต้องดูแล มันก็เลยว่าไม่ได้ดูแลตลอดคือแบบมามาไปไป
ตอบกลาง
คือคำถามกูอ่ะคือถ้ามันตอบผิดคือผิดเลยเว้ยก็เลยแบบดีนะ
คือ
ไม่งั้นสงสัยนะ
แต่ว่ากูไปสงสัยว่ากูไปจับผิดที่ที่หน้าของอิดตอนช่วงที่เรากำลังเล่นในแม็กอยู่อ่ะแล้วอิดอิดมันดูแบบไม่รู้เรื่อง แบบตาใสๆอ่ะ
อ๋อดูแบบอยากรู้ข้อมูลอยากรู้ข้อมูล
คือ คือถ้าคนที่ถ้ามันไม่ได้เป็นมันจะแบบถามด้วยถามด้วยถามสู้เฮ้ยนี่นะอย่างนั้นอย่างนี้
แต่รู้
จะดูนิ่งๆด้วย ก็เลยคุยกับนะว่า
โอเค
เราเหมือนกัน
ในหัวคือแบบเป็นสีดำๆมืดๆแล้วเย็นๆอวกาศตอบอวกาศ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
นอกโลกสถานที่นอกโลก
อ๋องั้นจริงๆต้องบอกว่าออกเดินข้างนอกไหมมันต้องไม่ก็ไม่ได้ออกไปถูกแล้วนี่
Body language มันบอก
เออ
เครื่องจับเท็จมันดัง
โอเค
เอาเอาใครเป็นอะไรกันบ้างใครเป็นอะไรกันบ้าง
ใครเป็นอะไรกันบ้าง
ไอ้น้ำเริ่มเป็นอะไร
ฉันเป็นเอเลี่ยน
ทำไมกินไม่เข้าโลเพราะเมื่อกี้เข้าโล
ไม่อยากรู้ว่าทำไมมึงเหงาอ่ะ
กูเป็นลิงที่ถูกทดลอง กูเป็นลิงที่ถูกทดลองไอ้เหี้ย กูอยู่คนเดียวเลยมันฉีดยาเดี๋ยวนี้อะไรเหงาจัดเลย
ทอดทิ้งความเป็นมนุษย์ของเจ้าซะและมาสู่ลิง
จากบ้านมาไกล
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
แต่ว่าเป็นไรวะ
โอ้โห
พี่เป็น
กูรู้แล้ว กูรู้แล้วทำไมพี่แม็ก
เออทำไมถึงตอบว่าร้อน
กูรู้แล้ว
เข้าใจแล้ว
กูเลยสับสนไงว่าเอ๊ะแล้วกูหนาวหรือร้อนแน่วะ
เกมเนี้ยพี่แม็กช่วยไปเยอะมากเพราะว่าไม่งั้นอาจจะไม่รู้จะไม่รู้จะตอบอะไรไม่ให้คนอื่นสงสัย
เพราะมันดึงไป
สงสัยเลยโอเค สบายใจแล้ว
เป็นอุกกาบาต
อ่ะพี่ตอบเป็น
เป็นนักบินอวกาศ
เป็นนักวิทยาศาสตร์
เย้
แล้วผมสำคัญ
เจ๊ฉลาด
เป็นนักวิทยาศาสตร์
กูว่าแล้วทำไมพี่แม็กตอบแปลกๆยังเป็นอุกกาบาต
อ๋อมันยากมันยากมันยาก
โอเค
เย้
Spyfall ตอนสองเริ่ม
เราสอง
ผมใส่ Spyfall ตอนสองเริ่ม
เรา
เราทู
ไป
อ่ะเริ่มเลย
เฮ้ยเฮ้ยใครไม่ใครไม่แข่งเลยนะตาใสเลย ตาใสเลย
บอกเลยว่า
แหมนั่นมันเป็นปัดผมนั่นมันเป็นปัดผม
บอกเลยว่า แหวว
ถามจริง
ภาพแบบแน่นอน
ให้เกียรติคนเป็น spy ถามก่อน
ถามคนแรก
ตอบยังไงดีเนี่ย
เริ่ม
ถามพี่นัท
เออนั่นเป็น
ตาใสเลย
ถามพี่นัทว่าสถานที่เนี้ยในชีวิตประจำวันอะเราจำเป็นต้องไปเดือนละกี่ครั้ง
อุ้ย ถามผม
พี่ไปบ่อยพี่ไปบ่อย เป็นเกมนะเป็นเกม
When every little thing you do, I do adore.
spy รู้หมดแล้ว
เป็นเกมนะมันเป็นเกม
เกมเป็นเกม
อ่าถามส้มโอ
ไม่เคยไป
ปกติสถานนี้เอ้ยสถานี สถานที่นี้ที่คุณไปเนี่ย คุณไปคนเดียวไหม
กูไปกับมึงอะกูไปกับมึงอะ ถ้าในอาชีพผมหลักการแล้วผมไปคนเดียวแต่ผมจะไปเจอเพื่อนที่นั่นเสมอ เอาไอ้แม็ก สถานที่เนี้ยอาชีพที่ทำอยู่เนี่ยทำงานเป็นกะหรือเปล่า
ไม่ใช่แต่ผมอะอยากเป็นในโลนี้เหลือเกิน
ป้าป้าขา วันนี้ป้ามากี่คน
ถามน้ำสถานที่ที่น้ำไปเนี่ยน้ำไปกี่โมง
มีน้ำมีน้ำน้ำใส
เฮ้ยเราอยู่ในนั้นทั้งวันเลย
เอาแล้ว
ทั้งวัน
วันเลยเหรอ
ทั้งวันเลยเหรอ ไปทำอะไรทั้งวัน
นอนตรงนั้นไปเลย
อยากไปเหรอ
โอเคโอเคโอเค
แล้วสงสัยกูแล้วดิ บอกเลยว่าไม่ใช่หนับตอม
ครับผม
ชอบไหมชอบไปไหม
ไปไปถึงชีวิตจริง ในโลในโลอ่ะอยู่อยู่แล้วอยู่สถานที่นี้อยู่แล้วอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าอยากให้ไปเพิ่มอ่ะต้องไปแวะรับที่เซเว่นอ่ะ
ฮะเป็นอะไรเป็นหมา
เป็นหมา
ต้องไปหาต้องไปหาด้วยที่เซเว่นอ่ะถ้าอยากได้อ่ะ
โอเคโอเคนึกออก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 มีคนงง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 
เอาจริงป้าตอนนี้สงสัย
เราไม่ใช้อ่ะ
เฮ้ย
ไม่คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันมันค่อนข้างแบบว่าจะมีคนรู้อยู่แล้ว spy น่าจะพอรู้น่าจะพอเดาๆได้
ไปกำลังเนียนอยู่
ต้องหลอกหลอก
เนียนอยู่
หลอกไม่ทัน
มึงเล่นขนาดนั้นหลอกใครไม่ทันเลย
ไอ้เขียวได้เลย
ไอ้เขียว
ถามถามอิดดีกว่า
ไม่ใช่ไงผมบอก
ไอสถานที่ที่อิดอยู่เนี่ยถ้าแบบว่าเป็นช่วงเช้าตู่เนี่ยบรรยากาศมันเป็นประมาณไหน
ดื่มกาแฟ ดูพระอาทิตย์
อ๋อ
รับลมชมวิว
รับลม
หรออิด
หลอกวะ
ถามพี่แม็ก เกมเร็วเกมเร็ว
เอามา
ถามว่าสถานที่ที่พี่แม็กอยู่ตอนเนี้ยมีในกรุงเทพไหม
มี
โอ้โหมันถามเยอะก็กว้างไป
มีเยอะ
มีเยอะเลยอ่ะ
เยอะเลย เดินออกไปนี่ก็เจอแล้ว
เซเว่น
ถามนะ
อืม
สถานที่แห่งเนี้ย บทบาทที่คุณได้รับเนี่ย มันมีประโยชน์ต่อสังคมไหม
ผมบอกนี้ว่าโลของผมเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์ต่อสังคมขนาดนั้น แต่มีประโยชน์ต่อณสถานที่นั้น
อ่า
ซึ่งก็กลางอยู่ดี
เออกลางนะ
ก็กลาง
เฮ้ยคิดดี
เขารู้แล้วเขารู้แล้วแต่เขายังไม่รู้ละเอียด
ๆแหมอีแหมไปนั่งจิบกาแฟ
กินกาแฟ
กาแฟ
ไปนั่งจิบกาแฟตอนเช้า
กินกาแฟเฉย
อ้าวมึงก็ถาม
ถามอิดดีกว่า
เออได้
สู้สู้สู้
ดี
ล่าสุดสถานที่เนี้ยที่คุณไปอ่ะ คุณไปจิบกาแฟล่าสุดเมื่อไหร่
ในโลหรือนอกโล
ในโลสิ
อยู่ทุกวันอยู่อยู่แล้วอยู่ที่นี่
อยู่อยู่อยู่ด้วยกันเหรอสรุป
อยู่ด้วยกัน
เอา
แต่ว่าแต่ว่ายังไม่
มีสักคนแล้วเดี๋ยวก่อน
ไม่อยู่ด้วยกันแต่อีจิบกาแฟนะไม่จิบกาแฟนะ
ใช่ไงแต่แบบ
ไม่แต่เนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแต่ว่าบทบาทของอิดอะอยู่เพื่อ support คนอื่น
อ่า
โอเคโอเค
คุณพึ่งเลย
ถามพี่สมโอ
ว่า
ถามว่าอาชีพที่พี่ทำรายได้กี่หลัก
ถ้าอาชีพใน role ที่ได้เนี่ย พี่เป็นคนกุมเงินทั้งหมดของร้าน
อ๋อ
เป็นคนสำคัญมาก เป็นคล้ายๆ manager
แล้วตอบอ่ะแล้วตอบแล้วไงต่อเป็น manager แล้วไงต่อ
นี่เลย
แล้วไงต่อ
ก็ นั่นแหละ เป็นคนที่หารายได้มากที่สุดในร้านเหี้ยถามใครไม่รู้จะถามใครแล้วอ่ะแม่งยากจัดเลยดูไม่ออก
ตอบไม่ค่อยตอบ
อืม
อ่ะตอบแรก
ครับผม
ปกติเวลาทำงานนี่เหนื่อยไหม
อืมหน้าที่ผมเหรอ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อย แต่บางคนก็ไม่ต้องการผมในหน้าที่เนี้ย
อ๋อโอเค รู้แล้วว่าตอบคืออะไร
บางคนก็ทำเสื้อขาดอ่ะทำเสื้อขาดอ่ะ
ว่าว่าเราตัดคนที่ไม่ใช่ spy นะกูตัดมันออกมาได้เลย
ชัดเกินคำถามสอง
ถามอิดแล้วกัน
เฮ้ยโดนจี้ว่ะ
จีว่ะจีว่ะ
มันไม่เป็น spy ติดกันสองรอบหรอกค่ะ
ไม่รู้ว่ากูจับสีหน้าอย่างเดียวนะ
เมื่อกี้ถาม
เหรอคะ
จิบกาแฟตอนเช้าแล้วถ้าแบบตอนกลางคืนอะตอนกลางคืนเป็นยังไงที่นี่
ไม่จิบค่ะ ต้องมีสติเพราะว่าทำงาน อาจจะแบบว่ามีบิวให้คนอื่นจิบจิบบ้างแต่ว่าตัวเองไม่ค่ะ
ยากอ่ะมันเฉลยมันมีแบบหลุดๆ
เออ
ความยาก
ถามพี่แม็ก
อ่ามามา
สุดท้ายแล้วนะ
ถามว่างานนี้พี่ทำมีวันหยุดไหม
ถ้าในโลอ่ะ คิดว่าพี่อยากหยุดวันไหนก็ได้ แต่สถานที่นั้นอ่ะไม่ได้มีผลกับการทำงานของพี่ อ๋อ
มาอีกแล้ว
ตอบให้กูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เอ้ยแม็กตอบดี
กูกูจะมั่นใจอยู่แล้วมาคำถามสุดท้ายอีกแล้ว
ไอ้เกือบได้
เกือบได้
ปวดหัวเลย
เกือบได้ตัวละครแล้ว
อ่ะให้ตอบอีกทีให้ตอบอีกที
กูจะไขว้เขวอีกแล้วนะ
ให้ตอบอีกที
เอาพี่เคยหยุดไหมเลยนะ
ไม่ก็ในโลอ่ะชื่อในโลพี่หยุดวันไหนก็ไได้
แล้วไอ้เนี่ยอันนี้เข้าใจแต่อีกอันหนึ่งไม่เข้าใจ
เออไอ้ที่มึงตอบมาตอบเมื่อกี้
ไม่อยู่ที่ทำงานเลย
ไม่ทำงานที่สถานที่นี้
ด้วยบทบาทไม่ได้ทำงาน
ในบทบาทเขา
แต่แต่เกี่ยวข้อง
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่
ใครที่น่าสงสัยที่สุด
แล้วเป็นสองคนเดิมอีกแล้ว
ไม่ไม่แต่แต่อีกอะ defend ก่อนว่าไอ้เมื่อกี้ที่พยายามจะตอบเรียงออกไปเพราะว่ามันมาชัดมากๆจนเลยพยายามอยากตีกรอบมันกว้างขึ้น ดื่มกาแฟ ดูพระอาทิตย์
อ๋อ
รับลมชมวิวอ่ารู้จริงรู้จริง
แต่เอาจริง spy น่าจะเริ่ม
รู้อยู่แล้วแต่เขาแค่ไม่รู้ละเอียดขนาดนั้นว่ามันคือตรงไหน location ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมก็เลยถามเลยว่าจะได้รู้ว่าที่ไหน
หนูรู้อยู่แล้วค่ะหนูเปิดคำถามคนแรกเพราะว่าเป็นคนถามคนแรกถ้าคำถามมันไม่ใช่ตั้งแต่แรกก็ต้องโดนแล้ว
นะจ๊ะ
วัดชัวร์สถานที่นี้
ครับ อ่ะดี
นั่นแหละสงสัยพี่แม็กเพราะว่าทุกครั้งที่เราเราถามกันอะพี่แม็กมันเก็บข้อมูลมันแบบ
คิดคิดคิดอยู่
คิดอยู่
ย้อนเทปดูเลย
จะถามยังไงให้มันแบบ
มันแบบ
ไม่เปิดมาก
เอ อแล้วคำตอบสุดท้ายงงเหี้ยอะไรตอบ
ชอบทำให้เขวตอนสุดท้าย
เออเขามาแบบเขามาเพื่อแบบ
เออแต่พออีพูดขึ้นมาก็มีมีเหตุผลที่มันบอกว่ามันถามคำถามแรกแล้วแล้วที่พี่ตอบก็คือแบบเออ
มันก็เคลียร์ไปแล้ว
เออมันก็เคลียร์ว่าแบบมันเปิดมาแต่ก็ไม่รู้ไงในในอีกมุมนึงก็ไม่รู้แต่ก็มีส่วนเป็นไปได้
เฮ้ยแต่แต่กูสงสัยอะตอม
ทำไม ทำไม
แต่ตอนมันชัดมากเลยนะ
ใช่
กู get ตั้งแต่แรกเลย
เออแล้วตอบกูแบบ
ใช่เหรอแต่รู้สึกว่าอะตอมมา hijack แบบเริ่มแล้วก็เอ้ยกูตัดสินใจละอันนี้ใช่เพราะว่าทุกคนอะมันค่อนข้างชัดมันพอจะเดาได้
เออแต่ยังมีจุดที่ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ทุกคนอะเข้าใจคำตอบพี่ตอมแบบไม่รู้เพราะว่าไม่ไม่ได้มี insight
อ่ะตอนนั้นตอนตอบอะไรนะ
บอกว่าใครถามว่าแบบอยู่ที่นี่ไหมใช่ไหมมันก็ไม่เชิงอยู่ก็อยู่ที่นี่อะแต่ถ้าอยากบางคนอยากเอาไปด้วยก็ต้องแวะเซเว่นก่อน
เนี่ยคือ
ใช่
คือกลัวเข้าใจมันเลยว่า
ใช่มันชัดมาก
ใช่
คือมันชัด
แต่คือแต่คือแค่ตอนเนี้ยมันจับยากเพราะเหมือนมันมันเปิดไปเยอะจน spy มันรู้เว้ย
คือไม่ไม่มี spy เลยเนี่ย
ไม่แล้วว่ายังไงก็พี่แม็ก
เดี๋ยวมา
ไม่ใช่
แต่เราต้องตอบแล้วครับคุณผู้ชม
ไป
ไป
อ่ะ
ใครวะ
สามสองหนึ่ง
พี่แม็ก
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงชี้ใครอ่ะ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
มึงชี้ใครอ่ะ
ก็ชี้แม็กดีกว่า
สามสาม
สามสามมาเหลือพี่อะตอมกับพี่แม็ก defend ตัวเองกัน
ผมคือคนที่คู่ควรแก่นี้ที่สุดแล้ว
ตอนดูอ่ะอะตอมดูบ่อยดูนานดูบ่อย
มันต้องคิด
มี trick เหรอมี trick เหรอ
บทมันยากเนี่ยบท
ไม่ไม่แต่ถ้าแต่ถ้าสมมติเป็น spy ก็ไม่ต้องดูไงเพราะมันไม่มีอะไรอ่าน
ไม่เกี่ยว
ไม่
พี่ตอบได้
เอ้ยกูหลุดไม่ได้
เอาแล้ว
ไอ้พี่แม็กซ์เขาเขาทำตัวเหมือนเป็นอะไรที่ไม่ได้เป็น
เก็บไม่
อย่าไปเอาลูกลงให้เขาเห็นดิ
ไม่ถ้าถ้าคนเป็น spy มันจะแบบเรียกกูเป็น
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ตอนเป็นก็ทิ้งกระดาษเลยว่าไม่มีอะไรอ่านแล้ว ไม่ต้อง
ไม่ไม่ ไม่เก็บไว้ได้ไม่เก็บไว้ได้แล้วแต่นิสัยคน
เอออ่ะต้องโหวตแล้วพร้อมครับ
หนึ่งสองสามเริ่มเริ่มก่อนนะ
ออกลายมาเลย ออกลายให้เห็น
เลย
เฉลยเลยบอส
เออเป็นหรือไม่เป็นแค่นั้นแหละ
ผมไม่ได้เป็น spy ผมไม่ได้เป็น spy จริง
ยอม
ตอบเป็นแล้ว
ไม่ได้เป็น
เอ้า
ไอ้น้ำเป็นสรุป
กูเป็นกูเป็น ไอ้ตอนแรกมันไม่ชัดมากแต่พออินเปิดมาชัด
อ๋อไปบ่อย
คำถามอินเปิดมาชัดเลย
เดินเดินไปกี่ครั้งอะหรอ
ไม่ไม่
มันตอบไม่
อาจจะไม่รู้สถานที่หรอกไม่รู้สถานที่หรอก
พี่ยังไม่บอกว่ามันคือที่ไหนอ่ะ
เออตอบไม่ถูก
ตอบไปที่
มันรู้แค่เอาไปยังมุกกันแหละ
รู้ไปมุก
อ่ะตอบ
คุณต้องตอบสถานที่แล้วครับ
คุณต้องตอบสถานที่
ว่าที่นี่คือที่ไหน
ตอบ
ร้านเด็กดิ้งเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เห็นปะ
เฉลยเฉลย
เฉลยต้อง
ซ่อง
หนัก
เขียนว่าซ่อง
ไม่ใช่
ไม่ในกระดาษที่เขียนว่าซ่องเลย
ไอ้เหี้ยแต่กูไม่ได้ไปนะพี่ไปบ่อยพี่ไปบ่อย
อ่ะเอาเอาเฉลยหน้าที่แต่ละคนอ่ะอิดก่อนอิดเป็นเด็กเคลียร์แคร์
แต่นั่นน่ะพี่รู้แล้วมันนอนทั้งวันอ่ะ
เออพี่ตอบไปเลย
พี่เป็นถุงยางพี่เป็นถุงยาง
ใช่ไม่เป็นถุงยาง
ชัดมาก
ไม่แต่คืองงว่าหน้าที่อะนะคือเป็น
ก็มันก็พูดอยู่ว่าเสื้อขาดอ่ะถุงยางขาดอ่ะ
มันบอกว่าให้เป็นรับที่เซเว่นก่อน
ไม่ตอนนั้นนึกว่าต้องเป็นแบบหน้าที่แบบอาชีพ
ไม่ใช่
อะไรก็ได้
มันไม่สามารถพูด
ให้พี่ตอบยังไงอะ
เชี่ย
พี่เป็นถุงยาง
ล้ำว่ะโอ้โหกูเป็นถุงยางอะไร
แล้วถามว่าสำคัญไหมอะที่อย่างบางคนก็ไม่ใช่
แม็กแม็กก่อน
เป็นอาเซีย
โอ้ยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ถือว่า
ทางคุณเลย
โอ้ยเด็ก
พี่แม็กไม่นั่งเงี้ย
นี่อาเซียต้องอยู่ข้างกูเป็นแม่เรา
อ๋อคือ manager
manager manager
สนิทด้วยสนิท
นางเป็นโสเภณีแล้วจิบกาแฟมาจากไหนวะ
ไม่ก็จะจะฉีกเฉยๆคือนึกว่าจะทำอะไรก็ก็
อ๋อจะฉีกเฉยๆ
ก็ฉีกออกไปเฉยเลยเพราะว่ามันชัดจนมันยังไงแล้วก็เลยพยายามจะหาอะไรที่มันแบบ spy งงอ่ะ
ฉีก
สรุปทุกคนงง
อ่าและนี่ก็คือ Spyfall สอง อี พี ของเรานะครับ จบกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้ง
หรือว่าหรือว่าอยาก
ลูก
หรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไรใหม่ๆ หรือแปลกๆ ก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะครับ
ได้จ้า
คอมเมนต์ได้แต่ไม่ทำ
บาย
สปอนเซอร์เข้าได้ยัง
ได้
สปอนเซอร์เข้าได้แล้ว
โต๊ะว่างแล้วตั้งนี้เลย
เออ
นี่
บ๊ายบาย